かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีเข้าสู่รายการ จี จี วอโก ที วี ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Sword Art Online integral Factor เข้าสู่ part ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วนั่นเองนะครับอ่า ก็เรากลับมาอีกครั้งสำหรับคลิปการเปิดกาชาของ Sword Art Online integral Factor เองนะครับผมเนาะก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับผมทางผมได้ทำการเปิดเจ้าตู้ของอ่าอวตารของ Sword Art Online Alicization เองเนาะซึ่งเหตุผลที่ผมเปิดนี่ไม่ใช่นะก็คือจะโปรโมทด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้ตู้ skin ของ Alicization เอากลับมาขายแล้วนะใครที่ยังไม่ได้เปิดอย่าลืมไปเปิดด้วยเลยมานี้เผื่อใครที่แบบเอ้ยถามหาบลาบลาก็เลยแบบเออกูต้องยอมเสียเพชร ให้กับเหล่าคนดูเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยตู้ skin Alicization มาแล้วนะซึ่งอย่างน้อยก็ได้สิ่งที่ผมต้องการเนาะเช่นเราได้ดาบของในสกายซอสมาแต่ว่าจริงๆเราได้อีกสิ่งหนึ่งตามมาด้วยคืออะไรนะเป็นธนูของชินอนโซลุสตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเราเพิ่งได้มันมาใช่ไหมแต่ความเป็นจริงคุณผู้ชมผมเพิ่งไปเช็คในอาวุธมาไอสัตว์เอ้ยผมเคยมีแล้ว <laughs> คือจริงๆผมว่าถ้าเกิดได้เป็นพวกอ่าเทเลเลียของรีฟาหรือสเตเชียผมรู้สึกว่าโอเคกว่านะคือพูดตรงๆว่าถ้าเกิด อ่าเทียบกับอาวุธเอาเอาเซตเซตอาวุธของ skin ที่เป็นของ Alicization นะผมผมรู้สึกว่าเหล่าสามสาวสเตเชียเนี่ยอย่างอย่างชินอนโซลุสรีฟาเทเลเลียอาเซนาสเตเชียผมรู้สึกว่า อาวุธอาวุธสามคนเนี่ยรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันสวยกว่า นะครับผมด้วยความที่แบบมันไม่ใช่แค่ออร่าเวลาเราฟันน่ะ มันมีเอฟเฟกต์ของดาบนั้นๆด้วยเว้ยตัดภาพกุหลาบกับไดสกายคือแบบอะไรวะเนี่ยอะไรมาเนี้ยคือแบบดูดิ อะไรวะเนี่ย <laughs> คืออย่างของ ยี จี โอ มันยังพอโอเคนะว่ามันเป็นกุหลาบแต่ของคิโตะคือแบบ What is this คืออะไรเนี่ย <laughs> นะครับก็แน่นอนขอฝากถึงตู้ skin Alicization หน่อยแล้วกันนะใครยังไม่ได้เปิดก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยแล้วกันเนาะก่อนที่ตู้จะไปอ่าแล้วก็ใช่นะครับตอนนี้ตู้โฟตอน อ่าอวตารกลับมาแล้วนะผมสำหรับใครที่เคยพลาดจากโฟตอนก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผมเนาะก็เขาจะขายถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่เคยพลาดในช่วงนั้นก็สามารถมาเปิดในช่วงนี้ได้ส่วนตัวก็ทางผมก็มีครบเซตแล้วแค่ว่าอยากเปิดเพิ่มไหมคำตอบคือไม่ฮะกะว่าจะรอตู้วันเกิดน้องยูกิยาวๆดีกว่าเพราะว่าเผื่อว่าอ่าตู้วันเกิดน้องยูกิเนี่ยเผื่อเผื่อเผื่อไว้ก่อนนะอาจจะเป็นเชนไร้ท่านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก่อนนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ เอาไว้เองนะครับผมเนาะซึ่งเหตุผลหนึ่งที่ผมจะมาเปิดกาชาตู้ใหม่นี่ไม่ใช่นะ เราจะมาอัปเดตเรื่องเรื่องนึงนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง อัปเดตที่ว่านั่นก็คือตอนนี้กิจกรรมแจกเพชรฟรีก็มาแล้วนะจ๊ะ ก็คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมไอ้กิจกรรมอะไรไหมก็คือกิจกรรมของอันนี้คืออะไรนะไอ้กิจกรรมที่ให้ตีครบสามแสนอ่ะคุณจำได้ใช่ไหมที่แบบต้องร่วมกันตีบอสอ่ะทั้งฝั่งวาเลียนแล้วก็ฝั่งอีเตเกลแหละก็คือถ้าเกิดเราตีครบตามจำนวนใช่ไหมเราก็รับเพชรฟรีไปเลยนะครับผมอย่าง Integral Factor แจกเพชรประมาณ สองพันห้าร้อย ส่วนของวาเลียนโชดาวรู้สึกว่าแจกประมาณ สามพัน เม็ดนะครับผมเนาะก็เรียกได้ว่าโอ้ขอบคุณสำหรับเพชรฟรีนะผมสำหรับ Integral Factor แล้วก็แน่นอนครับนี่แจกสติกเกอร์ฟรีด้วยนะของอ่าวาเลียนรู้สึกว่าจะเป็นไอคอน สำหรับป้ายชื่อเราแต่ว่าในกรณีของ Integral Factor คือมันเป็นแบบอ่าอีโมจิสติกเกอร์สามารถเอาไว้พูดคุยได้เลยมานี้เองนะครับผมเนาะก็ใครที่ได้ Integral Factor อยู่หรือว่าใครที่เลิกเล่นใครที่เลิกเล่นแล้วนะก็อย่าลืมมารับด้วยแล้วกันนะจ๊ะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาบอกว่าเราสามารถรับได้จนรับได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดเดือนหกนี้นะครับผมเวลาประมาณห้าโมงเช้าบ้านเราเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมารับด้วยแล้วกันนะจ๊ะโอเครับเพชรฟรีเลยแล้วกันนะครับผมเนาะแน่นอนด้วยความที่พอเรามีเพชรเยอะแล้วพอเรามีเพชรเยอะแล้วเราเรารู้สึกว่าเอ๊ะ เราเปิดตู้นี้กันหน่อยดีไหมไหนๆก็เห็นเห็นหลายคนในกลุ่มเขาเปิดแล้วคือเราเราเรารู้ว่ามันเป็นตู้ดักไว้ละแต่ว่าเราต้องเปิดก็คือ อ่า Grand Order เองนะครับอ่า วันนี้เราจะมาเปิดตู้อะไรนะ rate สี่ดาว แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันซึ่งรอบก่อนก็เคยเปิดแล้วเกอเด็กซึ่งรอบนี้ไม่รู้ว่าจะมีโชคชะตากับเขาหรือเปล่านะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งลืมพูดเลยก็คือนี่ครับคือตู้เนี้ยผมไม่ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอใช่ไหมแต่แต่อยากจะบอกว่าผมเนี่ยไปเปิดใน live stream ที่ที่ตู้ที่มีชื่อว่าอะไรนะ Dragon Slayer Hell Order นะครับผมเนาะซึ่งประเด็นคือทางผมเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรมากนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ step เดียวครับผมได้ ability ของเจ้ารีฟามาคุณผู้ชมนี่ฮะ ครับ step เดียว step เดียวเลยครับแล้วประเด็นคือออกใบแรกด้วยได้ ability รีฟามาคนในกลุ่มคือเหวอเลยแล้วโอมาก็แบบอืมงอน <laughs> โอมางอนแล้วไหนบอกจะไม่เปิดไง <laughs> จะทำไงได้อะข้าพเจ้าโดนยุ <laughs> ข้าพเจ้าโดนยุจากคนในกลุ่ม <laughs> นะครับโอเคตอนที่บอกก็คือมันเป็นตู้ rate ประมาณ แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะก็รวมทุก skill เลยปะเท่าที่เห็นมาได้รู้สึกว่ามันจะเป็นตู้รวม น่าจะเป็นตู้รวมตู้วันเกิดใช่ไหม เอออย่างโคฮารุเนี่ยซาจิที่ผ่านมาเนี่ย ยูนะที่ผ่านมาคิริโตะอันนี้พูดตรงๆว่า damage แรงนะแต่ skill ของมันอ่ะมันเป็น skill ที่ลีลามากพูดตรงๆเลยครับว่าถามว่าได้มาได้ใช้ไหมได้ได้ใช้งานไหมครับตอบคือ no ไม่ได้ใช้เลย <laughs> คือได้มาเหมือนเอามาแค่ประดับไว้ดีเฉยๆอะแต่รู้แค่ว่า artwork แม่งโคตรสวยนะจ๊ะอ่าอันนี้ชินอนนะครับผมเนาะอันนี้ฟิเลียจังนะครับผมเนาะก็เราจะเราจะมาเปิดสัก step หนึ่งละกัน ส่วนเพชรที่เหลือถามว่าผมจะรอใครแน่นอนครับรอวันเกิดของน้องยูกิจังเพราะว่าล่าสุดเห็นรูปภาพตู้วันเกิดของน้องริสเบธแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างเฉยๆมากเลยนะ แต่ก็รอดูความสามารถอีกทีว่ามันน่าสนใจหรือเปล่าเพราะว่าเหตุผลที่รู้สึกมันเฉยๆเพราะว่าอ่า skill ริสเบธรอบเนี้ยที่มันมันมาเนี่ยมันเป็นธาตุแสง เออธาตุแสง change เอ้ยไม่ได้ดิมันเป็นค้อนธาตุน้ำ change เว้ยซึ่งไม่รู้ว่าบอสที่เราเจอคืออะไรแต่รู้แต่แต่รู้สึกว่ามันมันมันไม่รู้แพ้อะไรรู้แค่ว่าแบบ อ่ะเอาเป็นว่ารอยูกิยาวๆแล้วกัน เพราะเหตุผลที่หลายๆคนบอกว่ารอยูกิเพราะเพราะอะไรไหมยูกิมันเคยสร้างตำนานแล้วครั้งหนึ่งคือมันเป็น skill ไร้ธาตุใช่ไหมแล้วประเด็นคือ skill นั้นอ่ะโคตรแรงแรงแบบแรงมากนะผมมาเธอร์โรซาริโอใช่ไหมคือมันเป็น skill ที่แรงที่สุดตั้งแต่ที่เคยเจอมาแล้วอ่ะตามมาด้วยคิริโตะคือถ้าเกิดเอาเรื่องการใช้งานนะจริงๆ damage ยูกิคิริโตะอาจอาจจะพอๆกันก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องการใช้งานอ่ะยูกิมันใช้งานง่ายกว่า นะผมเรื่องในการเก็บ buff เพื่อที่จะใช้ความสามารถของอ่าอะไรวะ burst mode นั่นเองนะครับผมหรือว่า full burst นั่นแหละว่าง่ายๆแล้วผมของของยุกิมัน full burst ป่ะไม่แน่ใจอ่ะเอาเป็นว่าไปพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่า step เดียวเราจะออกหรือเปล่าไม่ไม่ออกก็ไม่เป็นไรถือว่าเราเปิดมาขำๆแล้วกันนะผมแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีนู่นเลยตู้วันเกิดยูกินะครับโอเค ก็ภาวนาหน่อยนะ ก็ Integral Factor ฟังข้าพเจ้าหน่อยนะ ข้าพเจ้าเกลือปาลิงโชดาวหนักมาก ตู้ล่าสุดอาซึนะสเตเชียหวังว่าตู้นี้หวังว่า Integral Factor จะจะดีกับข้านะ <laughs> คือเอาเอาสายอะไรก็ได้มา เอาสายอะไรก็ได้ ขอสี่ดาวสัก skill หนึ่ง please เอาอะไรก็ได้ ability อะไรก็ได้ ขอแค่หน้าตู้ คือคืออย่างน้อยแบบเออ อย่างน้อยออกสี่ดาวก็ได้ ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีดวงอ่ะ เออ แต่ก็ต้องมารอรู้อีกทีหนึ่งว่าผมจะมีดวงหรือเปล่า <laughs> ต้องมารู้อีกทีนึงว่าผมจะมีดวงบอกว่าไอ้สัตว์เอ้ยชานนท์ช่วยฉันหน่อย ชานนท์คุงช่วยฉันหน่อย ชานนท์ชานนท์พี่ก๊อฟช่วยผมหน่อย <laughs> ช่วยฉันหน่อย ชานนท์กับพี่ก๊อฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ability เอ๊ะ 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 อาโก้ เอ๊ะอะไรเฮ้ยอย่าพูดถึงพูดพูดชื่อพี่ก๊อฟชานนท์ไม่งมาเลยว่ะเฮ้ยหนานี้หนานี้ไอ้ ability อาโก้อะไรวะไม่ไม่รู้อ่ะแต่รู้แค่ว่ากูได้มาแล้วอ่ะ <laughs> ไม่รู้แต่กูได้มาแล้ว <laughs> ไม่รู้แต่กูได้มาแล้วไอ้เย้ย ไอ้เหี้ยขอบคุณขอบคุณขอบขอบคุณสำหรับพลังจากพี่ก๊อฟแล้วก็ ชานนท์มากเอ้ยแต่แต่พี่ก๊อฟนี่น่าจะมอบดวงให้ว่ะพี่ดูดูตรงแล้วอ่ะแต่พี่ก๊อฟไม่มาฟาวเลยให้ตายสิ ขอบคุณมากพี่ก๊อฟขอบคุณเออ อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำหรอวะ แต่มันเก่งไหมเราไม่รู้ รู้แค่ว่าขอบคุณครับที่ให้ที่ออกให้ <laughs> ที่เหลือนี่น่าจะเกลือละ ออกอาวุธหน่อยได้ไหม ไหนๆก็มาแล้ว อาวุธหน่อยได้ไหมฮัลโหล ไม่มาเลยวะ อาวุธหน่อยได้มาสัก skill หนึ่งก็ได้มาฮัลโหลครับ skill หนึ่งได้ไหม พี่ โอสามเรารัวๆเลยวะ เอ้ยน่าจะ skill เดียวว่ะดูทรงแล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อย โอ้โหเลเปีย ออกเลเปียก็ได้มา ถึงมันไม่ได้เล่นก็เถอะ มาพิสไม่บีเลยว่ะ อ่ะโอ้แล้วประเด็นคืออยู่ตรงกลางซะด้วย <laughs> ประเด็นคืออยู่ตรงกลางซะด้วยอ่ะก็สรุปผลประกอบการนะครับผม step เร็วเราได้ ability ของอาโก้จังมาเว้ยเย้ ขอบคุณสำหรับ พรจากชานนท์และพี่ก๊อฟของเราฮะ thank you เออ โดยเฉพาะพี่ก๊อฟบางในพี่ก๊อฟน่าจะมอบดวงหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาเป็นว่าขอบคุณครับไม่รู้ว่า skill มันเก่งหรือเปล่ารู้แค่ว่า รู้แค่ว่าใบเนี้ยผมไม่เคยมีเว้ยเออเรารู้แค่ว่าใบเนี้ยผมไม่เคยมีแล้วก็ดูจาก artwork นี่น่าจะของปีที่แล้วเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าไม่คุ้นไม่คุ้น artwork นี้เลยผมก็จำไม่ได้แล้วรู้แค่ว่าลายลายเส้นอ่ะมันคือลายเส้นใหม่เว้ยไม่ใช่ลายเส้นเก่า เออโอเค อย่างน้อยก็มา very good <laughs> เอออย่างน้อยก็มาดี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  โอเคตอนที่บอกนะครับผมก็เจอกันใหม่ในตู้หน้าละกันสำหรับตู้วันเกิดของน้องยุกิจังก็ไม่รู้ว่ายุกิเราจะเสียเยอะหรือเปล่านะโอเคงั้นไปแล้วผม see you again next time goodbye ครับผม bye ครับ ไซโยดารา บ๊ายบาย